การเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyand
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC
บัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ M-Visa
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
หุ้นไทยวันนี้มาแตะ 1,500 จุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ SET Index ณตรงนี้เลยคือ 1,501.73 จุดนะครับเช้าวันนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาต่ออีกได้เกือบ7 จุดทีเดียวนะครับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยโดยรวมถือว่าค่อนข้างสดใสขณะที่ทางฝั่งของจีนนะครับมีการประกาศตัวเลข GDP ออกมาตามคาดที่ประมาณ 4.6% นะครับแต่โดยรวม 4.6% ก็ยังถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลจีนอยากจะเห็นปีนี้การเติบโตที่ระดับประมาณ 5% นะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จีนออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะนโยบายการเงินออกมาต่อเนื่องธนาคารกลางจีนตอนนี้ก็ ได้มีการเรียกทางฝั่งของธนาคารต่างๆนะครับเข้ามาพูดคุยกันเพื่อรณรงค์ให้มีการปล่อยสินเชื่อกันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศการซื้อขายในสินทรัพย์ต่างๆนะคะเช้าวันนี้ราคาทองคำทำสถิตินิวไฮค่ะไปนิวไฮอยู่ที่ระดับ 2,711 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะพาให้ราคาทองคำในประเทศนั้นก็ทำสถิติด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยปัจจัยสนับสนุนก็คือการคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกหลังจากเมื่อวานนี้ ECB มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ 3 ในปีนี้แล้วนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพของการผ่อนคลายนโยบายการเงินในขณะเดียวกันจับตาสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วยละค่ะหลังจากทางด้านของผู้นำอิสราเอลนั้นออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าผู้นำของฮามาสนั้นเสียชีวิตแล้วจากการโจมตีของอิสราเอลนะคะประเด็นดังกล่าวก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักเลยทีเดียวในขณะที่ทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเองค่ะยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆเวสเท็กซัสยืนอยู่ที่70 ดอลลาร์เบรนท์ยืนอยู่ที่74 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วนเงินบาทบ้านเราถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีการรายงานยอดขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาตินะคะแต่เงินบาทนั้นยังมีแนวโน้มของการขยับแข็งค่าเล็กน้อยค่ะ33 บาท 14 สตางค์โดยประมาณล่าสุดนะคะถ้าหากว่าไปประเมินตลาดหุ้นไทยโอกาสการไปต่อนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หุ้นไทยดัชนีเนี่ยมาแตะ 1,500 จุดทะลุขึ้นไปได้แล้วแต่ถ้าไปดูรายตัวเนี่ยตัวที่ลงนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับเรามองตลาดช่วงนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับผมก็ช่วง เมื่อวานกับวันนี้เนี่ยดูการเคลื่อนไหวเนี่ยจะไม่ได้บวกแบบ broad base เหมือนกับช่วงวันพุธนะที่กนง.มีการลดดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนภาพว่าการขึ้นเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ได้ถึงขั้นแบบ
ใช่
แข็งแรงมากในช่วง2วันนี้นะครับย้ำนะฮะแต่ว่าถ้าดูรวมวันพุธด้วยเนี่ยวันพุธถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างเป็นบวกนะครับแล้วก็ถ้าเราดู index มาเนี่ยในช่วง 2-3 วีคเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วกว่าที่เราคิดนะก็คือจากระดับ1432 โลเนี่ยขึ้นมา 1,500 เนี่ยก็ร่วมๆ70 จุดแล้ว
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยภาพระยะสั้นเนี่ยทางเทคนิคเองก็มีสัญญาณ overbought นะครับดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นแรงขายระยะสั้นนะของคนที่อาจจะเก็งกำไรแล้วก็มีกำไรค่อนข้างพอสมควรแล้วในช่วง 2-3 วันนี้เนี่ยอาจจะมีแรงขายระหว่างวันออกมากดดันเหมือนกันนะครับแล้วก็คงต้องจับตาว่าระดับราคาปิดวันนี้เนี่ย จะสามารถปิดเหนือ 1,500 ได้หรือเปล่านะซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่า ถ้าปิดได้เนี่ยก็ไปได้ไม่ไกลนะครับหรือว่า ถ้าจะบวกต่อจากเนี้ยผมคิดว่าถ้าไม่ได้มีจังหวะย่อลงมาก่อนเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยอาจจะมีค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นว่าหุ้นที่เรียกว่านำตลาดมาในช่วงหลายๆวันเนี่ยอย่างเช่น Advance นะครับ InTouch หรือว่า Gulf เนี่ย
ครับ
เริ่มที่จะไม่ได้บวกแรงต่อแล้วดังนั้นคิดว่า upside ระยะสั้นน่าจะดูจำกัดมากขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะในแรงขายเนี่ยนะคะเรา แรงซื้อที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นแรงซื้อที่ไม่ได้กระจายไปในทุกหุ้นทุกตัวทุกกลุ่ม ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสในการที่จะเคลื่อนย้ายเม็ดเงินลงทุนไปยังตัวอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่จะมี stock หรือว่า sector rotation นะเพราะว่าตัวที่นำตลาดขึ้นมาแรงๆเนี่ยอย่างรายชื่อที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ชัดเจนว่าเรียกว่าขึ้นแบบ exponential เลยนะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นการ
ครับ
take profit ระยะสั้นแล้วก็โยกไปหากลุ่มที่ อาจจะยังดู laggard กว่าอย่างวันนี้เราก็จะเห็นว่าเริ่มมีการเปลี่ยนนะครับมาซื้ออย่าง CPALL เนี่ยเพื่อที่จะนำตลาดขึ้นแทนผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่จะอาจจะเห็นการ rotate ไปหา sector ที่ยัง laggard มากกว่านะครับ
เรามองว่ากลุ่มไหนพอจะขึ้นมาประคองตลาดแทนกลุ่มเดิมๆได้บ้างครับ
ครับผม ถ้าเอากลุ่มที่เราคิดว่าระยะกลางยาวมีโอกาสจะไปต่อแล้วก็ valuation ยังไม่ได้แบบ สูงเกินไปเนี่ยผมมองไปที่กลุ่มค้าปลีกนะครับค้าปลีกเนี่ยเชื่อว่ายังสามารถทยอยไปต่อได้นะครับถ้าเอา sector ใหญ่ก่อนนะผมมองค้าปลีกนะครับไฟแนนซ์เนี่ยคิดว่าน่าจะมีจังหวะทยอยขึ้นได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ด้วยความที่ขึ้นมาแรงวันพุธเพราะว่าเรียกว่าเซอร์ไพรส์เยอะนะครับจากกนง.เนี่ย แล้วก็กนง.ส่งสัญญาณในการแถลงเนี่ยชัดว่าลงครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะลงต่อเนื่องนะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นการถอยลงมาบ้างนะแต่เชื่อว่าระยะกลางปีหน้าเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยน่าจะยังไปได้นะครับแล้วก็ผมมองเพิ่มเติมนะก็คือกลุ่มธนาคารเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะมีประเด็น sentiment ลบกดดันจากเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าลงครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าจะลงต่อแล้วก็เนี่ยผ่านมา2วันเนี่ยเรายังไม่เห็นแบงค์ไหนเนี่ยออกมาประกาศลดดอกเบี้ยตามกนง.เลยนะครับ
นั่นน่ะ
ก็อาจจะเรียกว่ารอดูท่าทีหรือว่าใครจะเป็นคนเปิดก่อนอันนี้
เออ
คงจะมีการหยั่งเชิงกันอยู่แต่ว่าเราเชื่อว่าภาพที่มันจะสามารถมาชดเชยได้เนี่ยก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจที่ฟื้นแล้วก็ภาคการลงทุนที่ฟื้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้า index จะไปต่อจากตรงนี้สมมติจะไปจากตรงนี้ไป 1,600 นะสมมติว่าปีหน้าเรา set target เราตั้งไว้ที่ 1,600 บวกลบเนี่ย ผมว่าแบงค์เนี่ย ถ้าเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยยังไงก็น่าจะฟื้นได้เพราะว่า ภาพ valuation เนี่ยยัง trade ถูกกว่าในอดีตมากนะตอนนี้แบงค์เนี่ย trade กันแค่ประมาณ 0.5 0.6 เท่า book กันเต็มไปหมดเลยนะครับในขณะที่
ครับ
ภาพในอดีตเนี่ยเขาต้อง trade กันใกล้ๆ1เท่าอ่ะ 0.7 0.8 0.9 เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายถ้า index จะไปต่อผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องดันแบงค์ขึ้นนะครับเพราะว่า sector อื่นมันค่อนข้างขึ้นไปพอสมควรแล้วนะครับโดยเฉพาะตัวใหญ่ที่กระจุกดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาหาอย่างค้าปลีกนะครับที่ยังดูขึ้นมาไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็แบงค์เนี่ยที่ยังดูvaluation ยังดูมี discount อยู่นะครับ
ค่ะ ขอ top pick ให้กับเราสั้นๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ แน่นอนนะก็ผมเลือก CPALL นะครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยอย่างเช้านี้ล่าสุดเนี่ยมันเบรก67แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสไปต่อทางเทคนิคนะในเชิงพื้นฐานเองกำไร Q3 เนี่ยอาจจะมีหย่อน QQ บ้างตามหน้าฝนนะครับแต่ว่า year on year โตแรงแล้วก็เดี๋ยว Q4 ก็จะเร่งขึ้นมาปีหน้าภาพก็ค่อนข้างที่จะเป็นบวกก็บวกจากทั้งตัวเองด้วยบวกจากทั้งตัวแมคโครโลตัสด้วยที่ฟื้นแรงขึ้นมาดังนั้นก็มองไปที่ตัว CPALL นะครับราคาเป้าหมายปีหน้าอยู่ที่83 บาทครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณวิรวัฒน์
ขอบคุณค่ะ
ครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูหุ้นแนะนำกันต่อนะครับวันนี้มีมาฝากกันนะฮะ เดี๋ยวรอกราฟิกสักครู่กรุงศรีเลือก CPALL GPSC IVL ครับ
เอเชียพลัสมองไปที่ AP CP Extra แล้วก็ WHA ค่ะ
CGS International นะครับเลือก Mochi แล้วก็ BCH
ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์พายให้ไว้ที่ BBL แล้วก็ CPO ค่ะ
ฟิลิปเลือกสุภาลัยกับ True ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูมาตรการทางด้านของการคลังกันบ้างค่ะ
ซื้อไอโฟน16 โปร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th.
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC
SCB Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต Shield Life ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ มีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางฝั่งภาครัฐออกมาหลายเรื่องนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาฝากกัน อย่างทางกระทรวงการคลังก็เตรียมจะเสนอมาตรการนะครับในการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ ทั้งเรื่องของการซื้อสร้างซ่อมแล้วก็ตกแต่งนะครับกว่า 55,000 ล้านบาทครับ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาล ถือว่าประสบความสำเร็จและได้ผลตอบรับที่ดี สินเชื่อบ้านแฮปปี้โฮมนะครับปล่อยสินเชื่อออกไปได้เต็มกรอบวงเงินที่ 20,000 ล้านบาท โดยใช้เวลาเพียง 3 เดือน ขณะที่โครงการสินเชื่อแฮปปี้ไลฟ์ปล่อยสินเชื่อไปแล้วอีก 18,000 ล้านบาทล่าสุดครับก็กำลังอยู่ระหว่างการเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณามาตรการซื้อแต่งซ่อมสร้างนะครับโดยจะมีสินเชื่อเพื่อซื้อและสร้างอสังหาริมทรัพย์นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 5 ปี วงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาทเนี่ยเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือว่าคอนโดมิเนียมในการปลูกสร้างบ้านหรือว่าซื้อที่ดินพร้อมปลูกบ้าน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับสินเชื่อในส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ 50,000 ล้านบาทส่วนสินเชื่อเพื่อซ่อมแซมหรือว่าตกแต่งนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 3 ปีวงเงินกู้ไม่เกิน 100,000 บาท อันนี้จะเป็นสินเชื่อเพื่อเอาไปต่อเติมหรือว่าซ่อมแซมบ้านนะครับหรือว่าใช้เพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย ส่วนนี้ก็จะให้วงเงินสินเชื่ออีก 5,000 ล้านบาทครับ
เป็นการดูแลนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเติบโตของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ให้โอกาสกับผู้ที่อยากจะมีบ้านแล้วก็ซ่อมแซมบ้านด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของค่าโดยสารกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งจะนำมาสู่การบริหารจัดการเรื่องของปัญหารถติดของกรุงเทพด้วยโดยล่าสุดค่ะทางด้านของกระทรวงการคลังและคมนาคมนั้นเตรียมหารือแนวทางในการจัดตั้งกองทุน 200,000 ล้านบาทซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าและจะกำหนดค่าโดยสารให้ถูกลงนะคะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยค่ะว่าทางด้านของคมนาคมและคลังนะคะจะหารือแนวทางในการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าจากภาคเอกชนคาดว่าจะใช้เงินประมาณ 200,000 ล้านบาทซึ่งจะทำให้ภาครัฐนั้นสามารถกำหนดอัตราค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายได้เบื้องต้นเนี่ยจะมีการกำหนดระยะเวลา 30 ปีสำหรับกองทุนค่ะแหล่งเงินทุนส่วนหนึ่งจะเป็นการระดมทุนผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยหรือเงินปันผลและอีกส่วนจะเป็นรายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดค่ะซึ่งคาดว่าจะใช้ในเส้นทางที่มีรถไฟฟ้าเป็นทางเลือกในการเดินทางเช่นสุขุมวิทสีลมรัชดาภิเษกซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่ศึกษามาจากประเทศที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างอังกฤษนะคะโดยแนวทางการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดเบื้องต้นนั้นจะเริ่มจัดเก็บในระยะ 5 ปีแรกที่อัตรา 40-50 บาท และในช่วง 5 ปีถัดไปจะทยอยเพิ่มอัตราค่าธรรมเนียมให้สอดคล้องกับปัจจุบันค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดในพื้นที่ได้วันละประมาณ 700,000 คัน หากเก็บ 50 บาทต่อคันจะมีรายได้ประมาณ 35 ล้านบาทต่อวันนะคะ หรือ 12,000 ล้านบาทต่อปี ก็จะเป็นเงินที่นำมาสนับสนุนกองทุนซื้อคืนสัมปทาน และช่วยในเรื่องของการรณรงค์ให้คนไทยนะคะ หรือว่าคนในกรุงเนี่ยสามารถที่จะเดินทางโดยรถโดยสารมากขึ้นด้วยค่ะ
มาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของราคาพลังงานบ้างทางฝั่งของรัฐมนตรีพลังงานนะครับก็บอกว่ากำลังหาแนวทางเพื่อลดค่าพลังงานแล้วก็ตรึงค่าไฟฟ้าแล้วก็ราคาดีเซลไปจนถึงสิ้นปีนี้ด้วยครับ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานกล่าวว่าขณะนี้กระทรวงพลังงานได้จัดเตรียมแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการทำให้ราคาพลังงานมีต้นทุนถูกลงโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟฟ้านะครับที่พยายามตรึงไว้เท่าเดิมพร้อมกับเปิดเผยว่าราคาน้ำมันดีเซลที่จะสิ้นสุดมาตรการตรึงราคาไม่เกิน 33 บาทต่อลิตรในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ก็มีแนวโน้มที่จะตรึงราคาต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีและมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะครับแต่ขอพิจารณาปัจจัยต่างๆให้รอบด้านก่อนสำหรับการจัดทำแผนพลังงานแห่งชาติในการกำหนดทิศทางการพัฒนาพลังงานที่สำคัญของประเทศก็ประกอบไปด้วย 4 ด้านคือไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติน้ำมันพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานขณะนี้ครับทั้ง 5 แผนพลังงานได้ผ่านการเปิดรับฟังความคิดเห็นไปแล้วในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาปัจจุบันอยู่ระหว่างการนำส่งแผนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแสดงความเห็นคาดว่าจะสามารถนำเสนอคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีได้ในช่วงปลายปีนี้ก่อนจะประกาศใช้ต่อไปครับ
เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามค่ะ โอกาสการลงทุนในกองทุนไทย ESG กันบ้างค่ะ
ครับ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด
ดีแท็
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ปลายปีตามธรรมเนียมแล้วผู้มีเงินได้ก็จะต้องหาช่องทางในการลดหย่อนภาษีตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนลดหย่อนภาษีต่างๆ ปีนี้ครับมีคนถามถึงเรื่องของกองไทย ESG ที่มีการให้เงื่อนไขใหม่กันก็มาเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยจะไปคุยกันกับทางคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบลจ.บัวหลวงนะครับในเรื่องกองทุนไทย ESG นี้นะครับคุณเสกสรรอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะเรามาตามหานะคะโอกาสการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีกันนะคะอะไรเป็นเหตุผลที่จะทำให้โอกาสการลงทุนกองทุนในปีนี้เนี่ยคึกคักกว่าปีที่แล้วคะ
ถ้าพูดถึงไทย ESG นะครับ ก็มีอยู่ 2-3 ประเด็น สาเหตุหลักๆ ก็คือปีนี้เนี่ยมีการปรับเกณฑ์ลงทุนใหม่ให้จูงใจขึ้นนะครับ
ครับ
โดยที่ถ้าลงทุนในปี 67 68 69 เนี่ยหมายถึงเงินลงทุนที่ซื้อในปี 67 68 69 3 ปีนี้ ขยายวงเงินลงทุนสูงสุดจาก 100,000 เป็น 300,000 นะครับ แล้วก็ลดเงื่อนไขการลงทุนจากที่ต้องถือ 8 ปีเต็มเนี่ยให้เหลือเพียง 5 ปีเต็มนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มากมายสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการลดหย่อนภาษีอยู่แล้ว ถ้าเราเทียบกับ RMF SSF หรือว่า LTF ที่จบไปก็ถือว่าสั้นกว่ากองประเภทอื่นๆครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือตลาดหุ้นไทยนะครับที่ต้องยอมรับว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูดีขึ้นนะครับดัชนีที่กลับขึ้นมาตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 1,500 นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของบรรยากาศการลงทุนที่การเมืองนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีกองทุนวายุภักษ์ที่น่าจะเข้ามาช่วยรักษาเสถียรภาพของตลาดหุ้นได้ด้วยเม็ดเงินที่ระดมเข้ามานะครับระยะเวลาประมาณ10 ปีแล้วก็ล่าสุดอย่างที่ทราบครับกนง.ก็มีการลดดอกเบี้ยทำให้บรรยากาศโดยรวมในคึกคักขึ้นนะครับแม้ว่าในภาพใหญ่เองของตลาดหุ้นไทยบ้านเรายังต้องรอมาตรการระยะยาวในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศอยู่ครับ
ครับพูดถึงไทย ESG นี้คุณเสกสรรมองว่ากลุ่มไหนน่าจะสนใจหรือว่าน่าจะเหมาะกับกองทุนนี้มากเป็นพิเศษฮะ
ก็อย่างแรกก็ต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่เสียภาษีนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่เสียภาษีในอัตราสูงหน่อยเนี่ยก็จะยิ่งได้ประโยชน์เพราะว่ายิ่งลงทุนเยอะก็จะได้ลดหย่อนภาษีเยอะถ้าเทียบสมมติบอกว่าฐานภาษี 20% นะครับแล้วก็ลงทุนสูงสุดได้ที่ 300,000 ตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยก็สามารถเซฟภาษีได้ถึง 60,000 บาทอย่าลืมนะครับว่าไทย ESG เนี่ยมันแยกวงออกมาต่างหากจาก RMF แล้วก็ SSF ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นส่วนเพิ่มเติมคือพวกกอง RMF SSF เบี้ยประกันบำนาญอะไรพวกนั้นเนี่ยกบข Provident เนี่ยวงนั้นนะคือเขา 500,000 ละอันนี้มันเพิ่มมาต่างหากเลยสำหรับ3ปีนี้คือ 300,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถ้าสมมติฐานภาษีเยอะเนี่ยตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์เยอะครับ
ครับ
ค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะ คนเข้าใจว่ากองทุนเวลาลงทุนในตลาดเนี่ยนะคะ จะลงทุนในหุ้นไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของไทย ESG ด้วย แต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มมีสัดส่วนของการลงทุนในตราสารหนี้ด้วยนะคะ รูปแบบจริงๆแล้วของไทย ESG เขามีการลงทุนกี่แบบเหรอคะ
เจตนาของการตั้งไทย ESG นะครับก็เพื่อสนับสนุนด้าน ESG สำหรับกิจการหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับต้องลงในตราสารการเงินที่เป็น ESG หรือบริษัทที่เป็น ESG นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆตรงนี้ต้อง 80% ของพอร์ตคือ ESG ในไทยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าบริษัทต่างๆแต่ก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะหุ้นสามัญนะครับสามารถลงหุ้นกู้ก็ได้พันธบัตรรัฐบาลที่ออกเป็นพวก ESG bond ในบ้านเราก็มีนะครับหรือแม้แต่ ในโครงการก็ในกฎหมายนี่เขียนเปิดไว้ของพวกโทเค็นต่างๆซึ่งปัจจุบันยังไม่มีแต่อนาคตก็มีความเป็นไปได้นะครับอย่างของบัวหลวงเองเนี่ยตอนนี้เราก็มีกองที่เป็นหุ้นไทยคือ B-Top Thai ESG ที่เลือกหุ้นจากการคาดการณ์ของตัว Financial Return นะครับแล้วก็ดูเรื่อง ESG ประกอบตามกระบวนการลงทุนของเราแล้วก็เลือก Best in Class มาลงทุนแค่10ตัวนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นโมเดลของกองบัวหลวงทศพลที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าผลการดำเนินงานอยู่ในอันดับที่ดีในกลุ่มกองทุนหุ้นที่เป็นไทย ESG นะครับแล้วก็อีกกองหนึ่งที่เราออกเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐไทยเพื่อความยั่งยืนตรงนี้ความเสี่ยงต่ำเพราะลงทุนในตราสารภาครัฐหรือว่ารัฐค้ำประกันในพอร์ตเป็นหลักนะครับตอนนี้ในพอร์ตก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็เราก็จะมีอีก2กองนะครับออกขายในสัปดาห์หน้าคือวันที่ 24-30 เนี่ยจะมีการ IPO 2 กองก็คือ BEQ ไทย ESG อันนี้เป็นการกระจายการลงทุนเป็นกองหุ้นนะครับแล้วก็ไม่กระจุกตัว 10 ตัวเป็นการกระจายเหมือนกองหุ้นทั่วไปอีกอันนึงคือ B Mix ไทย ESG อันนี้เป็นกองผสมเลยครับเพราะว่ามีหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะลงหุ้นโดยตรงหรือว่าถ้าลงตราสารหนี้อย่างเดียวมันยาวๆเขาก็รู้สึกว่ามันเสียโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น B Mix ที่เป็นผสมผสานครับ
ครับก็มีทั้งกองหุ้นกองตราสารหนี้แล้วก็กองผสมนะครับแล้วอย่างบัวหลวงเองเวลาเราเลือกลงทุนเนี่ยแนวทางในการจัดการกองทุนของเรานอกเหนือจากพิจารณาเรื่องของ ESG เราพิจารณาเรื่องอื่นๆด้วยไหมฮะ
คือเวลาเราบริหารกองทุนหุ้นนะครับเราจะโฟกัสที่ตัว financial return แล้วก็โอกาสการเติบโตนะครับว่าหุ้นหรือกิจการหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆของแต่ละบริษัทเป็นยังไงราคาหุ้นเป็นยังไงนะครับดู timing จังหวะไปขณะที่ตราสารหนี้เนี่ยมันก็ดูเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยคุณภาพของตราสารผู้ออกแล้วก็สำคัญคือเรื่องของสภาพคล่อง
ครับ
นะครับสำหรับกองไทย ESG เนี่ยมันดูเหมือนกันแต่มันเพิ่มเรื่อง ESG risk ด้วยซึ่งมันไม่ได้เป็นความเสี่ยงที่ปรากฏอยู่ในงบการเงินนะครับคุณบอยคุณแพนแต่ว่าเราต้องประเมินให้ได้ว่าในแง่ของ ESG เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะบริษัทเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการ concentrate เรื่อง ESG หรือว่าจะได้รับผลกระทบจาก ESG ใน cash flow ในอนาคตอย่างไร
ครับ
เพราะเราเชื่อว่าโลกที่มุ่งไปทางนี้เนี่ยการดูเรื่อง ESG จะช่วยให้เรามีมิติการลงทุนที่กว้างขึ้นว่ากิจการนั้นมีความยั่งยืนแล้วก็น่าไว้วางใจในระยะยาวมากน้อยแค่ไหนครับ
เราเหลือเวลาสั้นๆนะครับในฐานะนักวางแผนการเงินผมให้คุณเสกสรรแนะนำหน่อยว่าในช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนก็มี choice เยอะไทย ESG มี SSF RMF เราจัดการการลงทุนของเราแล้วก็การลดหย่อนภาษีของเรามีคำแนะนำยังไงบ้างฮะ
อย่างแรกนะครับเราต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วเราพอร์ตของเราเนี่ยมันควรเป็น asset allocation คือหุ้นตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์พูดกลับมามันคือเรื่องเดิมนะครับคุณบอยแต่อันนี้มันสำคัญที่สุด
ครับ อืม
เพราะถ้าสมมติคุณลง LTF ลง RMF ที่เป็นหุ้นเยอะแยะมากมายเลยจนถึงปัจจุบันแล้วคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้คุณอายุ50 55แล้ว
ครับ
คุณได้เปิดพอร์ตดูไหมว่าในสิ่งที่คุณมีอยู่มันเป็นอะไรปรากฏว่าหลายๆคนเนี่ยมีแต่กองหุ้นกองผสมที่มีความเสี่ยงสูงทั้งนั้นเลย
อืม
ส่วนที่เป็นหุ้นกู้พันธบัตรเงินฝากซึ่งอาจจะไม่ใช่กองลดหย่อนภาษีนะครับเป็นบัญชีที่เก็บเป็นทรัพย์สินของคุณเนี่ยมันอาจจะมีน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นแบบนี้ถ้าคุณจะลงใน
ครับ
RMF เพิ่มคุณก็ควรจะลงในส่วนพวกความเสี่ยงต่ำพวกตราสารหนี้หรือว่าผสมที่มีหุ้นน้อยๆหรือถ้าคุณจะลงไทย
อืม
ESG ก็อาจจะต้องโฟกัสที่เป็นพวกตราสารหนี้ไปเลยเพราะว่าเพื่อให้พอร์ตของคุณเนี่ยไม่เสี่ยงเกินกว่าด้วยอายุของคุณที่รับได้ครับ
ครับ โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณเสกสรรนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับกลับมาติดตามรายการของเรากันใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.